อ่ะอีกรุ่นหนึ่งครับเป็น คอมมอนเรลฮะ
สิบล้อครับมาเร็วครับสิบล้อครับมาเร็วครับเอาแล้วนะครับอยู่ไหนกันเอ่ยครับเอารถมา
อีสุ เจอวิกเตอร์ มา เขาบอกว่าเวลาเนี่ยต้องไม่เกิน13นะ ปั๊มสายทำได้12
ไม่ตรงเนี้ยเฮอะไรกันตรงเนี้ย
12
นะตรงนี้เฮอะไรกันเขียนค่าน้ำมาด้วยตรงนั้นมีเลขที่ไหม
ต้น
เด็กเจ้าแหลมครับช่างเอ EP ก่อนนะครับ EP ก่อนยังไม่ต้องรีบชิงไฟ
เออโอเค
นิ่งๆครับดวงเดียว ช่างเอค่อยๆเข้าครับค่อยๆเข้าเดินหน้าเดินหน้าค่อยๆไหลเข้าครับ เดินหน้าพี่เดินหน้า เจอกับทางนุ้ยสาย7ครับ
อีก
คู่นี้ใช้เวลา EP ก่อนนะครับเพื่อจัดเข้ารอบ4 battle ครับ ถึงไว้ครับจับให้อยู่ EP นะครับไม่ต้องรีบสวนนะครับ พร้อมแล้วค่อยออก เฮ้ยคนกดไฟหายแป๊บนึง
ไปครับทำเวลา
จอดนานไปหน่อยเลยว่าวครับ
โอ้ 13.5 ฝั่งนู้นเอ้ย
12.99
12.49
ยอดแหลมครับ ช่างเอ ตอนนี้สาย7รันแรกควอลิฟายไว้ 13.542 ครับ เดินเวลาครับ2 นาทีครับไม่มีรถเข้าครับคู่นี้รับ1กับ2ไปเลยครับ เดินเวลาครับ เยียบไฟมาลูกพี่
รถไปไหนหมด
นี่แต่ยังออกมาไม่ได้
ติดตรงไหนมาแจ้งกรรมการด้วยนะ
มาแล้ว
อ่ะมาแล้วออนัสนัย
นี่ น่าจะเป็นหมายเลข807ครับ โชคจากกิจหมายท้ายพายุช่างโก้ครับช่างอลิสาย7ช่างเอ็มช่างคือ ช่างกายมาม่าโอ้โห เสียหนูฟอเล็กนั่นแน่ สมาร์ทกล่องซิ่ง
รุ่นนี้มีแต่สวยๆนั่นเลยนะ
สปอนเซอร์เยอะด้วย ไอ้แป๊ะเอ้ยแป๊ะเก็บน้ำยาเติมยางเข้าไปแอบให้หน่อยตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวลืม
อ้าวเหลือ2หมวดสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
หมดแล้วหมดเลยดิ
หมดแล้วหมดเลยครับ807ครับ ไม้ ท้ายพายุครับ เจอกับอนัสนัย แต่ดีครับไม้ท้ายพายุ โชคจากกิจครับช่างโป๊ะ ช่างอลิสาย7ช่างเอ็มช่างสื่อ ช่างกายมาม่า มาดอ่านว่ามาดว่าเมื่อวานนะหนู ดูพอแล้วครับช่างบาสกล่องซึ่ง สวยเลยครับไหนทำยุ2.4ครับ เอาแล้วครับ7.6สวยด้วยครับตอนนี้7.7ครับ โอ้โห ลงด้วย เอาเรื่องเลย